ปลูกต้นทองหลาง บรรดุกำพลศิลาอาสน์มีสีดังดอกชัยพฤกษ์สีครั่งและสีบัวโรย โดยยาวหกสิบโยชน์โดยกว้างห้าสิบโยชน์หนาสิบห้าโยชน์ ตามปกติแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ในเวลาท้าวสักกะประทับนั่งจะยุบไปถึงครึ่งพระวรกาย ในเวลาเสด็จลุกขึ้นจะฟูขึ้นเต็มเหมือนเดิม เกิดขึ้นแล้วที่โคนไม้ปาริชตกะด้วยผลแห่งการปูแผ่นศิลา ส่วนช้างเกิดเป็นเทพบุตรชื่อเอราวัณ แท้จริงสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายย่อมไม่มีในเทวโลก เพราะฉะนั้นในเวลาท้าวสักกะเสด็จออกเพื่อประพาสพระอุทยาน เทพบุตรนั้นจึงจำแลงตัวเป็นช้างชื่อเอราวัณ สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ ช้างเทพบุตรนั้นเนรมิตกระพองสามสิบสามกระพองเพื่อประโยชน์แก่ชนสามสิบสามตน กระพองเหล่านั้นกระพองหนึ่งกระพองหนึ่งโดยกลมประมาณสามคาวุต โดยยาวประมาณกึ่งโยชน์ช้างเทพบุตรนั้นเนรมิตกระพองชื่อสุทัศนะประมาณสามสิบโยชน์ ในท่ามกลางกระพองทั้งหมดเพื่อประโยชน์แก่ท้าวสักกะ เบื้องบนแห่งกระพองนั้นมีมณฑปแก้วประมาณสิบสองโยชน์ ธงขลิบด้วยแก้วเจ็ดประการสูงโยชน์หนึ่ง ตั้งขึ้นในระหว่างในระหว่างเป็นระยะระยะในมณฑลแก้วนั้น คายแห่งกระดิ่งที่ถูกลมอ่อนๆพัดแล้วมีเสียงดังกังวานปานเสียงทิพสังคีตะ ประสานเสียง ดนตรีอันมีองค์ห้า ห้อยอยู่ที่ริมโดยรอบบัลลังก์แก้วมณีประมาณโยชน์หนึ่งเป็นพระแท่นที่เขาจัดไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อท้าวสักกะในท่ามกลางมณฑป ท้าวสักกะย่อมประทับนั่งเหนือบัลลังก์นั้นเทพบุตรสามสิบสามองค์ นั่งบนรัตนบัลลังก์ในกระพองของตน บรรดากระพองสามสิบสามกระพองในกระพองหนึ่งกระพองหนึ่งช้างเทพบุตร เนรมิตงากระพอง ละเจ็ดงา ในงาเหล่านั้นงาหนึ่งงาหนึ่งยาวประมาณห้าสิบโยชน์ ในงาหนึ่งงาหนึ่งมีสระโบกขรณีงาละเจ็ดสระ ในสระโบกขรณีแต่ละสระมีกอดอกบัว สระละเจ็ดกอ ในกอหนึ่งกอหนึ่งมีดอกบัว กอละเจ็ดดอก ในดอกหนึ่งดอกหนึ่งมีกลีบดอกละเจ็ดกลีบในกลีบหนึ่งกลีบหนึ่งมีเทพธิดาฟ้อนอยู่เจ็ดองค์ มหรสพฟ้อน ย่อมมีบนงาช้างในที่ห้าสิบโยชน์โดยรอบอย่างนี้แล ท้าวสักกะเทวราชเสวยสมบัติใหญ่ เสด็จเที่ยวไปด้วยประการฉนี้ แม่นางสุธรรมาถึงแก่กรรมแล้วได้ไปเกิดในภพดาวดึงส์นั้นเหมือนกัน เทวสภาชื่อสุธรรมามีประมาณห้าร้อยโยชน์ได้เกิดแล้วแก่นาง ได้ยินว่าชื่อว่าสถานที่อื่นอันน่าปลื้มใจกว่านั้นย่อมไม่มี ในวันอัฐมีดิถีที่แปดแห่งเดือน มีการฟังธรรมในที่นั้นนั่นเอง จนกระทั่งทุกวันนี้ ชนทั้งหลายเห็นสถานที่อันน่าปลื้มใจแห่งใดแห่งหนึ่งเข้า ก็ยังกล่าวกันอยู่ว่าเหมือนเทวสภาชื่อสุธรรมา แม้นางสุนันทาถึงแก่กรรมแล้วได้ไปเกิดในภพดาวดึงส์เหมือนกัน สาโบกรณีชื่อสุนันทามีประมาณห้าร้อยโยชน์เกิดแล้วแก่นาง แม้นางสุจิตราถึงแก่กรรมแล้วก็ไปเกิดในภพดาวดึงส์เหมือนกัน สวนชื่อจิรดามีประมาณห้าร้อยโยชน์ ที่พวกเทพยดา พาเหล่าเทพบุตรผู้มีบุพนิมิตเกิดแล้ว ให้หลงเที่ยวไปอยู่สวน ชื่อจิรดา มีประมาณห้าร้อยโยชน์ที่พวกเทพดา พาเหล่าเทพบุตรที่มีบุรพนิมิตเกิดแล้วให้หลงเที่ยวไปอยู่เกิดแล้ว แม้แก่นาง นางสุชาดาถึงแก่กรรมแล้วเกิดเป็นนางนกยางในซอกเขา แห่งหนึ่ง ท้าวสักกะทรงตรวจดู ปริจาริกาของพระองค์ทรงทราบว่านางสุธรรมาเกิดแล้วในที่นี้เหมือนกันนางสุนันทาและนางสุจิตาก็เกิดแล้วเหมือนกัน ทรงดำริต่อไปว่านางสุชาดาเกิดแล้วในที่ไหนหนอ เห็นนางเกิดในซอกเขานั้นแล้วทรงดำริว่านางสุชาดานี้เขาไม่ทำบุญอะไรอะไร บัดนี้เกิดในกำเนิดเดรัจฉานแม้บัดนี้เราควรจะให้นางทำบุญแล้วนำมาไว้เสียที่นี้ ดังนี้แล้วจึงทรงจำแรงอัตภาพเสด็จไปยังสำนักของนางด้วยเพศที่เธอไม่รู้จัก ไปแล้วตรัสถามว่าเจ้าเที่ยวทำอะไรอยู่ในที่นี้ นางนกยางได้กล่าวว่านาย ก้อนท่านเป็นใครเล่า ท้าวสักกะ ตรัสว่าเราคือมัคคะสามีของเจ้า นางนกยางกล่าวว่าท่านเกิดในที่ไหนในตอนนี้ ท้าวสักกะตรัสว่าเราเกิดในดาวดึงส์เทวโลก ก็เจ้ารู้สถานที่เกิดแห่งหญิงสหายของเจ้าแล้วหรือ นางนกยางกล่าวว่ายังไม่ทราบ ท้าวสักกะกล่าวว่า แม้หญิงเหล่านั้นก็เกิดในสำนักของเราเหมือนกัน เจ้าจากเยี่ยมหญิงสหายของเจ้าไหมเล่า นางนกยางกล่าวว่าหม่อมฉันจักไปที่นั้นได้อย่างไร ท้าวสักกะตรัสว่าเราจักนำเจ้าไปในที่นั้นเอง แล้วนำไปสู่เทวโลกปล่อยไว้ที่ริมสระโบกขรณี ที่ชื่อสุนันทา ตรัสบอกแก่มเหสีทั้งสามนอกนี้ว่า พวกหล่อน จงดูนางสุชาดาสหายของพวกหล่อนบ้างไหม มเหสีทั้งสามก็กล่าวว่านางอยู่ที่ไหนเล่าพระเจ้าข้าท้าวสักกะตรัสว่าอยู่ริมฝั่งโบกขรณีชื่อสุนันทา พระมเหสีทั้งสามนั้นเสด็จไปในที่นั้น กระทำการเยาะเย้ยว่าโอรูปของแม่เจ้า โอผลของการแต่งตัวคราวนี้ท่านทั้งหลายจงดูจะงอยปาก ดูแข้งดูเท้าของแม่เจ้าอัตภาพของแม่เจ้าช่างงามแท้ ดังนี้แล้วก็หลีกไป ท้าวสักกะเสด็จไป ในสำนักของนางอีก ตรัสถามว่าเจ้าพบหญิงสหายแล้วหรือเมื่อนางทูลว่า พระมเหสีทั้งสามนั้นหม่อมฉันได้พบแล้วเขาพากันเยาะเย้ยหม่อมฉันแล้วก็ไป ขอพระองค์โปรดนำหม่อมฉันไปที่ซอกเขานั้นตามเดิมเถิด ดังนี้แล้ว ก็ทรงนำนางนั้นไปไว้ที่ซอกเขาตามเดิมปล่อยไว้ในแม่น้ำแล้ว ตรัสถามว่าเจ้าเห็นสมบัติของหญิงเหล่านั้น แล้วหรือ นางนกยางตรัสว่าหม่อมฉันเห็นแล้วพระเจ้าข้า ท้าวสักกะ ตรัสว่า แม้เจ้าก็ควรทำอุบายอันเป็นเหตุให้เกิดในที่นั้น นางนกยาง ตรัสว่า จักทำอย่างไรเล่าพระเจ้าข้า เจ้าจงรักษาโอวาทที่เราให้ไว้ได้ไหม นางนกยางกล่าวว่ารักษาได้พระเจ้าข้า ลำดับนั้นท้าวสักกะ ก็ประทานศีลห้าแก่นาง แล้วตรัสว่าเจ้าจงเป็นผู้ไม่ประมาทรักษาเถิด ดังนี้แล้วเสด็จหลีกไปจำเดิมแต่นั้นมานางเที่ยวหากินแต่ปลาที่ตายเองเท่านั้น โดยการล่วงไปสองสามวันท้าวสักกะเสด็จไปเพื่อทรงประสงค์จะลองใจนาง จึงทรงจำแลงเป็นปลาตาย นอนหงายอยู่บนพื้นหาดทราย นางเห็นปลานั้นแล้วได้คาบเอา ด้วยสำคัญว่าปลาตาย ในเวลาจะกลืนปลากระดิกหางแล้ว นางรู้ว่า ปลาเป็นจึงปล่อยลงในน้ำเสีย ท้าวสักกะทรงปล่อยเวลาให้ล่วงไปหน่อยนึง จึงทรงทำเป็น นอนหงายข้างหน้าอีก นางก็คาบอีกด้วยสำคัญว่าปลาตาย ในเวลาจะเกินเห็นปลากระดิกหางอยู่ จึงปล่อยเสียด้วยรู้ว่าปลาเป็น ท้าวสักกะทรงทดลองอย่างนี้ครบสามครั้งแล้ว ตรัสว่าเจ้ารักษาศีลได้ดี ให้นางทราบพระองค์แล้ว ได้ตรัสว่าเรามาเพื่อประสงค์จะลองใจเจ้า เจ้ารักษาศีลได้ดีเมื่อรักษาศีลได้อย่างนั้น ไม่นานเท่าไรก็จะเกิดในสำนักของเราเป็นแน่ จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดดังนี้แล้วเสด็จหลีกไป จำเดิมแต่นั้นมานางได้ปลาที่ตายเองบ้าง ไม่ได้บ้าง เมื่อไม่ได้โดยการล่วงไปสองสามวันเท่านั้นก็สู้ผอม ทำกาละแล้วเกิดเป็นธิดาของช่างหม้อในกรุงพาราณสี ด้วยผลแห่งศีลนั้น ต่อมาในเวลาที่นางมีอายุราวสิบห้าสิบหกปี ท้าวสักกะทรงคำนึงถึงนางว่านางได้เกิดที่ไหนหนอ ก็ได้เห็นแล้ว ทรงดำริว่าบัดนี้ควรที่เราจะไปในที่นั้นดังนี้แล้ว จึงทรงเอาแก้วเจ็ดประการซึ่งปรากฏโดยลักษณะคล้ายฟักทอง บรรทุกยานน้อยขับไปในกรุงพาราณสีเสด็จไปยังถนนปราวร้องว่าท่านทั้งหลายมาเอาฟักทองกันเถิด แต่ตัดกะ ผู้เอาถั่วเขียวและถั่วราชมาศเป็นต้นมาว่า ข้าพเจ้าไม่ให้ด้วยราคา เมื่อเขาถามว่าท่านจะให้อย่างไร ได้ตรัสว่าข้าพเจ้าจะให้แก่สตรีผู้รักษาศีล พวกชาวเมืองก็กล่าวว่านายชื่อว่าศีลเป็นเช่นไรสีดำหรือสีเขียวเป็นต้น ท้าวสักกะเทวราชตรัสว่าพวกท่านไม่รู้จักว่าศีลเป็นเช่นไร จักรักษาศีลนั้นได้อย่างไรเล่า แต่เราจักให้แก่สตรีผู้รักษาศีล พวกชาวเมืองก็กล่าวว่านายธิดาของนายช่างหม้อนั้นเที่ยวพูดอยู่ว่าข้าพเจ้ารักษาศีล ก็จงให้แก่สตรีนั้นเถิดแม้ธิดาของช่างหม้อนั้นก็ทูลพระองค์ว่าถ้ากันนั้น ก็ให้แก่ฉันเถิดนายท้าวสักกะ ตรัสว่าเธอคือใคร ธิดาช่างหม้อก็บอกว่าฉันคือสตรีผู้ไม่ละศีลห้า ท้าวสักกะตรัสว่าฟักทองนี้ ฉันนำมาแล้วจำเพาะเธอ ท้าวสักกะทรงขับยานน้อยไปเรือนของนางแล้วประทานทรัพย์ที่เทวดาพึงให้โดยลักษณะคล้ายฟักทอง ทำมิให้คนอื่นลักเอาไปได้ ให้ รู้จักพระองค์แล้ว ตรัสว่านี่ทรัพย์สำหรับเลี้ยงชีวิตของเธอเธอจงรักษาศีลห้าอย่าให้ขาด แล้วเสด็จหลีกไป ฝ่ายธิดาของช่างหม้อนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในเรือนของผู้มีเวรต่อท้าวสักกะ เป็นธิดาของอสูรผู้เป็นหัวหน้าในภพอสูร และเพราะนางรักษาศีลดีแล้วในสองอัตภาพ จึง ได้ปรากฏว่ามีรูปสวยมีผิวพรรณดุจทองคำ ประกอบด้วยรูปสิริอันไม่ทั่วไป จอมอสูรนามว่าเวทปจิติ พูดแก่ผู้มาแล้วมาแล้วว่าพวกท่านไม่สมควรแก่ธิดาของข้าพเจ้า แล้วก็ไม่ให้ธิดานั้นแก่ใครๆคิดว่าธิดาของเราจักเลือกสามีที่สมควรแก่ตนเองเท่านั้น ดังนี้แล้วจึงให้พลเมืองที่เป็นอสูรประชุมกัน แล้วได้ให้พวงดอกไม้ในมือของธิดานั้นด้วยการสั่งว่า เจ้าจงเลือกผู้สมควร แก่เจ้าเป็นสามี ในขณะนั้นท้าวสักกะทรงตรวจดูสถานที่นางเกิด ทรงทราบความเป็นไปนั้นแล้วทรงดำริว่าบัดนี้สมควรที่เราจะไปนำนางมา นางนี้แล้ว ได้ทรงเนรมิตเพศเป็นอสูรแก่ ไปยืนอยู่ที่ท้ายบริษัท แม้นางอสุรกัญญานั้น เมื่อตรวจดูข้างนู้นและข้างนู้น พอพบสักกะเท่านั้นก็เป็นผู้มีหทัยอันความรักซึ่งเกิดขึ้นด้วยอำนาจ บุพเพสันนิวาสท่วมท้นแล้วดุจห้วงน้ำใหญ่ ก็ปลงใจว่านั่นสามีของเรา จึงโยนพวงดอกไม้ไปเบื้องบนแห่งท้าวสักกะนั้น พวกอสูรนึกละอายว่าพระราชาของพวกเราไม่ได้ผู้ที่สมควรแก่พระธิดาตลอดกาลประมาณเท่านี้บัดนี้ได้แล้ว ผู้ที่แก่กว่าปู่นี้แลสมควรแก่พระธิดาของท้าวเธอ ดังนี้แล้วจึงหลีกไป ฝ่ายท้าวสักกะทรงจับ อสุรกัญญานั้นที่มือแล้วทรงประกาศว่าเราคือท้าวสักกะ แล้วทรงเหาะไปในอากาศ พวกอสูรรู้ว่าพวกเราถูกท้าวสักกะลวงเสียแล้ว จึงพากันติดตามท้าวสักกะนั้นไป เทพบุตรผู้เป็นสารถีนามว่ามาตุรีนำรถ เวชยันมาพักไว้ในระหว่างทาง ท้าวสักกะทรงอุ้มนางขึ้นรถนั้นแล้วบ่ายพระพักสู่เทพนคร เสด็จไปแล้ว ครั้นในเวลาที่ท้าวสักกะนั้นเสด็จถึง สิมพรีวัน ลูกนกครุฑได้ยินเสียงรถตกใจกลัวร้องแล้ว ท้าวสักกะได้ทรงสดับเสียงลูกนกครุฑเหล่านั้นแล้ว ตรัสถามมาตุรีว่านั่นนกอะไรร้อง มาตุรีกล่าวว่าลูกนกครุฑพระเจ้าข้า ท้าวสักกะตรัสว่าเพราะเหตุไรมันจึงร้อง มาตุรีเทพบุตรก็ตรัสว่า เพราะได้ยินเสียงรถแล้วมันจึงร้องเพราะความกลัว ท้าวสักกะตรัสว่าอาศัยเราผู้เดียวนกประมาณเท่านี้ถูกความเร็วของรถ ให้ย่อยยับไปแล้ว มันอย่าหายนะเสียเลย เธอจงกลับรถเสีย มาตุรีเทพบุตรนั้นให้สัญญาแก่ม้าสินทบพันหนึ่งด้วยแส้กลับรถแล้ว พวกอสูรเห็นกิริยานั้นคิดว่าท้าวสักกะแก่หนีไป ตั้งแต่ อสูรบุรีบัดนี้กลับรถแล้ว เธอจักได้ผู้ช่วยเหลือเป็นแน่ จึงกลับเข้าสู่อสูรบุรี ตามทางที่มาแล้วนั่นแลไม่ยกศีรษะขึ้นอีก ฝ่ายท้าวสักกะทรงนำนางอสุรกัญญาชื่อสุชาดาไปเทียบนครแล้ว ทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งหัวหน้านางอัปสรสองโกฏครึ่ง นางทูลขอพรกับท้าวสักกะว่าขอเดชะมหาราชเจ้ามารดาบิดาหรือพี่ชายพี่หญิงของหม่อมฉันไม่มีในเทวโลกนี้ พระองค์จะเสด็จไปในที่ใดที่ใดพึงพาหม่อมฉันไปในที่นั้นที่นั้นด้วย ท้าวเธอได้ประทานปฏิญญาแก่นางว่าได้ จำเดิมแต่นั้นมาเมื่อดอกจิตตะ ปาตริบาล พวกอสูรประสงค์จะรบกับท้าวสักกะ ขึ้นมาเพื่อหมายจะต่อยุทธด้วยสำคัญว่าเป็นเวลาที่ดอกปาริชัตตกาทิพย์ ของพวกเราบาน ท้าวสักกะได้ประทานอารักขาแก่พวกนาค ในภายใต้สมุทร ถัดนั้นพวกครุฑ ถัดนั้นพวกกุมภัณฑ์ ถัดนั้นพวกยักษ์ถัดนั้น ท้าวจตุมหาราช ส่วนชั้นบนกว่าทุกๆชั้น ประดิษฐานรูปจำลองพระอินทร์ ซึ่งมีวชิราวุธในพระหัตถ์ไว้ ที่ทวารแห่งเทพนคร พวกอสูรแม้ชำนะพวกนาคเป็นต้นมาแล้ว เห็นรูปจำลองพระอินทร์มาแต่ไกล ก็ย่อมหนีไปด้วยเข้าใจว่า ท้าวสักกะเสด็จออกมาแล้ว พระศาสดาตรัสว่ามหาริ มฆมานพปฏิบัติอัปปมาทปฏิปทานี้ก็แล มฆมานพนั้นไม่ประมาทอย่างนี้ จึงถึงความเป็นใหญ่เห็นปานนี้ ทรงเสวยราชในเทวโลกทั้งสอง ชื่อว่าความไม่ประมาทนั่นบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นสรรเสริญแล้วเพราะว่าการบรรลุคุณวิเศษซึ่งเป็นโลกิยะและโลกุตระแม้ทั้งหมดย่อมมีได้เพราะอาศัยความไม่ประมาทดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่าท้าวมะคะวะ ถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพยดาทั้งหลาย เพราะความไม่ประมาทบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท ความประมาทอันท่านติเตียนทุกเมื่อ ในเวลาจบคาถาเจ้าลิจฉวีนามว่ามหาลิ ทรงดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว แม้บริษัทผู้ประชุมกันเป็นอันมาก ก็ได้เป็นอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นแล ท้าวสักกะเทวราชจบ